สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพอลลี่ ชาแนลนะคะ ตอนนี้นะคะ ก็ยังไม่ได้กลับนะคะ ยังเฝ้าตรงที่เทปูนอยู่นะคะ กลัวจะมีรอยเท้าหมานะคะ กลัวหมาจะเข้ามาเหยียบนะคะ แล้วก็ช่างตั้มก็กำลังขัดหน้าปูนนะคะ มันจะมีส่วนที่ยังไม่แห้งนะคะ ส่วนแห้งก็จะมีบ้างแล้วนะคะ ส่วนที่ยังไม่แห้งนี้เรากลัวที่แถวนี้มีสุนัขเยอะนะคะ เดี๋ยวจะเข้ามาฝากรอยเท้าไว้ เราก็เลยต้องเฝ้าก่อนนะคะ ก่อนในโพธิเขากำลังอาบน้ำอยู่นะคะ จะเป็นผลัดต่อไปนะคะ ที่จะมาเฝ้า เรายังไม่ได้กลับบ้านกันเลยนะคะ ครอบครัวเรายังรออยู่นะคะ รอที่ให้นายโพธิอาบน้ำเสร็จ แล้วก็มาเฝ้าต่อนะคะ เพราะว่าเราไม่มีอะไรที่จะมากั้นไว้นะคะ แถวนี้ก็สุนัขค่อนข้างจะเยอะนะคะ พี่ตั้มก็กำลังขัดหน้าพื้นปูนนะคะ ให้มันเรียบเสมอกันนะคะ ตอนนี้เงียบแล้วนะคะ เหมือนกับว่าทุกคนนี้จะพักผ่อนกันหมดแล้วนะคะ ปลาซอก็ปิดแล้วนะคะ ข้างในก็เข้าบ้านกันแล้วนะคะ เกือบทุกหลังแล้วนะคะ เพราะว่าถ้ามีการเปิดไฟแสดงว่าเข้าบ้านกันแล้วนะคะ บรรยากาศช่วงค่ำเงียบนะคะวันนี้ เราเดินออกไปดูฝั่งนู้น ทำไมมันเป็นเงียบแบบแปลกๆ เขาไปไหนกันหมด ไม่มีใครเลย ไปไหนกันหมด เงียบมากนะคะวันนี้ ก่อนวันหวยออกนะคะ ทำไมเป็นบรรยากาศแบบนี้เนาะ นี่นะคะ ข้างหน้าหน้าร้านนะคะ มันก็จะเป็นแอ่งแบบนี้นะคะ ถ้ามีฝนตกเนี่ยมันน้ำก็จะขังแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ มันมีหินมาขวางทางไหลของน้ำนะคะ เดี๋ยวถ้าแอดมีทุนทรัพย์นะคะ เดี๋ยวแอดจะลงดินลูกรังนะคะ สักสองสามรถนะคะ ก็ปัญหานี้ก็จะหมดไปนะคะ ลูกรังแพงนะคะ ถ้าสั่งมาก็รถหนึ่งก็ตกที่ 3,000 บาทนะคะ รถหนึ่งก็ได้ไม่ค่อยเยอะนะคะ 3,000 บาท เพราะว่าเราต้องสั่งมาจากที่อื่นนะคะ แถวนี้จะไม่มีบ่อดิน ไม่มีบ่อลูกรังนะคะ เพราะเป็นเขตป่าสงวนเขาจะไม่ให้ขุดลอกดินตักดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยบ่อดินก็เลยต้องไกลหน่อย ก็จะสั่งมาจากสกลนครนู่นนะคะ เขาก็จะบวกค่าขนส่งนะคะ แล้วค่าราคาดินนะไม่เท่าไหร่นะคะ มันจะแพงตรงค่าน้ำมัน ค่าเดินทางมานะคะ รอแอดในนะคะ รอแอดในโพธิอาบน้ำเสร็จแล้วเขาก็จะมาเปลี่ยนเวรนะคะ ก็คงเฝ้าไม่นานนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวปูนมันเซ็ตตัวมันก็จะแห้งเร็วอยู่นะคะ ฝั่งนู้นก็เงียบนะคะ วันนี้คนหายไปไหนกันหมด ยูทูบเบอร์ก็ไม่ค่อยเห็นนะคะวันนี้ ไปไหนกันหมด เห็นแต่พี่เต่าทองนะคะ พี่เต่าทองก็กำลังจะเข้านอนแล้ว มืดนะคะ ทำยังไงถึงจะสว่างเนี่ย เวลาถ่าย คือตั้งไฟหน้ากล้องแล้วนะคะ แต่มันก็มืดนะคะ อาบน้ำแล้วเหรอ แอดไนมาแล้วนะคะ อาบน้ำหรือยัง เรียบร้อยแล้วนะคะ ทาแป้งหน้าขาวมาเลย วันนี้คนหายไปไหนหมดเนาะ ไม่มีใครเลยอะ แอดไนมาแล้วนะคะ นานไหม มันจะแห้งนะอ้วน เนี่ยใช้เวลานานไหมเหรอ
ชั่วโมง
ชั่วโมง 2 ชั่วโมงประมาณนี้นะคะ ก็คงต้องให้แอดไนเป็นยามเฝ้าต่อนะคะ ไม่อยากให้มีรอยเท้าสุนัขนะคะ ประทับไป <laughs> เพราะว่าถ้าเราปล่อยไว้นี่มันต้องมีแน่ๆนะคะ เพราะแถวนี้สุนัขมันเยอะนะคะ
ต้องดักหน้าดักหลังเนาะ สักคนเนาะ
<laughs>
ดักหน้าแล้วก็ดักหลัง
ไปแล้วนะคะ พรุ่งนี้หวยออกนะคะ แอนนาจะพาไปขอเลข ขอหวย สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ โชคดีวันหวยออกพรุ่งนี้นะคะ ติดตามให้พอลลี่ ชาแนลต่อไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณค่ะ